ปาฏิหาริย์หลวงพ่อปานกับหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อฤาษีได้เล่าไว้ในประวัติหลวงพ่อปาน ว่า เวลาหลวงพ่อปานไปหาหลวงพ่อเนียมก็ไปโดนดีเข้าไปแล้วเจอหลวงพ่อเนียมที่ไหน ความจริงหลวงพ่อเนียมก็เดินคว้างๆอยู่กลางวัดนั่นแหละมีผ้าอาบหนึ่งผืนที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผ้าขาวม้าแต่ว่าพระนั่นเขาเรียกผ้าอาบน้ำฝนสีเหลืองแต่ว่าผ้าที่ท่านนุ่งมันไม่เหลืองมันตุ่นๆเข้าไปแล้วว่ามันจะดำเหลืองหมดไปขาวก็ไม่ขาวกลายเป็นผ้าดำๆนุ่งแบบชนิดไม่รัดประคตคาดลอยชายผ้าอีกผืนหนึ่งแบบเดียวกันคล้องคอเดินไปรอบวัดมีหมาวิ่งตามเป็นฝูง หลวงพ่อปานก็บอกว่าเมื่อท่านเห็นนั่นก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเนียมเห็นพระแก่ๆผอมๆนุ่งผ้าลอยชายผืนหนึ่งเอาผ้ามาคล้องคออีกผืนหนึ่งเดินมีหมาฝูงหนึ่งวิ่งตามไปท่านก็คุยกับหมาตัวโน้นบ้างตัวนี้บ้างเดี๋ยวก็ยิ้มกับหมาตัวโน้นลูบหัวหมาตัวนี้ ท่านก็นั่งดูเอว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียม ท่านไม่รู้จักนี่ทำไมหลวงพ่อปานจึงคิดอย่างนั้น ก็เพราะว่าหลวงพ่อปานอยู่กับหลวงพ่อสุนนี่เป็นพระชั้นอ๋องแล้วนะเป็นพระลืมเกิดแล้วท่านสอนหลวงพ่อปานได้ดีทุกอย่างรู้จนกระทั่งหลวงพ่อปานเคยปรารถนาพุทธภูมินานี่พระขนาดนี้ก็อ๋องแล้วแต่ว่าเวลาที่หลวงพ่อปานไปหาหลวงพ่อเนียมนั่นหลวงพ่อสุนตายแล้วเมื่อหลวงพ่อสุนตายหลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าท่านก็ต้องหาที่เกาะต่อไปเพราะหลวงพ่อสุนบอกไว้ว่าหลวงพ่อเนียมท่านเก่งท่านว่าอย่างนั้น ท่านก็เลยเดาๆเอาว่าพระองค์นี้ต้องเป็นหลวงพ่อเนียม ก็วางกลดวางย่ามถอดรองเท้าเข้าไปถึงก็กราบหลวงพ่อปานบอกว่าแทนที่ท่านจะยกมือรับไหว้กลับจ้องหน้าเป็นวาจาที่กล่าวมาเป็นวาจาแรกก็คือ มึงจากไหนว่ามึงมากราบกูทำไม หลวงพ่อปานบอกว่ากล้าวกระผมมาจากเมืองกรุงเก่าขอรับกระผมจะมานมัสการหลวงพ่อขอเรียนพระกรรมฐาน วาจาอีกคำที่ตามมาก็คือกรรมฐานโคตรพ่อโคตรแม่มึงมีที่ไหนกูไม่มีกรรมฐานคนบ้านี้เขาหาว่ากูบ้ากูเป็นบ้ากูพูดกับหมูกูพูดกับหมากูกินข้าวกับหมูกับหมาได้มึงจะมาเรียนกรรมฐานกับกูยังไงกูไม่รู้กรรมฐานมันเป็นยังไง ว่าแล้วก็ขับไล่สายส่งให้กลับวัดหลวงพ่อปานก็นั่งทนฟังอยู่ในที่สุด เห็นถ้าจะไม่ได้เรื่องก็เลี้ยวไปหาพระในวัดไปขออาศัยนอนแล้ว ก็ถามพระในวัดว่าพระองค์นั่นได้ชื่ออะไรพระท่านก็บอกว่าองค์นั้นแหละชื่อหลวงพ่อเนียมละ หลวงพ่อปานก็สมใจคิดว่า ดีและในเมื่อพบหลวงพ่อเนียมก็จะต้องเรียนให้ได้เอาซิมาพบคนดีตามคำสั่งของหลวงพ่อสุนเข้าแล้วในเมื่อพบเข้าแล้วเช่นนี้จะถอนได้อย่างไร ไอ้เรื่องจะถอนไม่มีวันและไม่มีวันถอน วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อปานก็เข้าไปหาท่านอีก ตอนนี้เข้าไปตอนเช้าเวลาที่พระฉันข้าวคือว่าพระที่ท่านพักอยู่ด้วยก็ดีเหมือนกัน ในตอนข้าวต้มให้ท่านฉันแล้วก็บอกว่า ถ้าหาหลวงพ่อเนียมต้องหาตอนเช้าจะค่อยยังชั่วสักหน่อย ถ้าหาตอนเย็นไม่ได้แดดแข็งแดดจะจัดดีไม่ดีท่านก็ตวาดเอาง่าย ฮ่าฮ่า เวลาที่หลวงพ่อเนียมฉันข้าวก้าวปรากฏว่าท่านนั่งบนโต๊ะสองชั้น ข้างล่างเป็นโต๊ะตัวโตข้างบนตัวย่อมหน่อยมีกับข้าวเต็มท่านฉันองค์เดียวพระองค์อื่นๆ ตั้งวงฉันไม่ไกลกันนักบนโต๊ะของท่านพื้นโต๊ะชั้นที่หนึ่งมีหมาเต็มหมด ท่านกินข้าวคำท่านก็ป้อนตัวโน้นคำป้อนตัวนี้คำแล้วก็ท่านฉันคำป้อนหมาบ้างกินเองบ้างป้อนแมวบ้างคุยกับหมาคุยกับแมวไปตามชอบใจ เมื่อหลวงพ่อปานเข้าไปกราบท่านก็ด่าเอาอีกท่านด่าเอาท่านไม่ยอมสอนท่านบอกว่า ท่านไม่รู้กรรมฐานตอนนี้ล่อโคตรพ่อโคตรแม่เข้าเลยเอากันอย่างหนักในเมื่อหลวงพ่อปานเห็นท่าไม่ได้การมองดูพระพี่เลี้ยงงอที่ไปอาศัยกุฏิอยู่ท่านก็พยักหน้าให้เข้าไปหาท่านก็เลยเข้าไปหาพระองค์นั้นท่านก็บอกว่าคอยก่อนพรุ่งนี้เข้าไปหาใหม่ พอวันรุ่งขึ้นก็เข้าไปหาในเวลานั้นอีกก็ถูกด่าพ่อล่อแม่อีกเอาขนาดหนักหลวงพ่อปานก็ยืนยันคำเดิมว่าจะมาขอเรียนกรรมฐานเมื่อท่านยืนยันแบบนี้หลวงพ่อเนียมก็ชักนิ่งเอาตอนนี้หลวงพ่อเนียมนิ่งนั่งมองหน้าเป่งสักครึ่งชั่วโมงไม่ใช่น้อยนะไม่พูดแล้วมองเป่งตาไม่กระพริบ หลวงพ่อปานก็หมอบอยู่ข้างเท้าของท่านหมามันก็เลียหัวเลียหูเลียหลังบ้างท่านก็ปล่อยมันบอกว่าช่างมัน ไอ้หัวเราะกับลิ้นหมามันก็คล้ายคลึงกันไอ้ลิ้นหมามันก็อยู่ส่วนหัวไอ้หัวเราก็อยู่ส่วนหัวมันปะทะกันไม่เป็นไรหัวต่อหัวท่านบอกว่าดีแน่นำมัน ยังไม่เอาหัวแม่เท้าของมันมาพาดหัวเราเราก็ยังไม่ว่ามันเพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็ยังเป็นหมาของหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อเนียมจ้องเป่งสักครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็พูดมาคำบอกว่าไอ้กับแม่ไอ้พวกเมืองกรุงเก่านี่น่าดื้อด้านเหลือทนโคตรแม่มันดื้อด้านมากด่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บด่าเท่าไหร่ก็ไม่ช้ำเอามันอยากจะเรียนก็เรียนสีวะในเมื่อชาวบ้านเขาหาว่ากูบ้าแล้วมึงเรียนกับกูมึงก็เป็นคนบ้าต่อไปมึงจะต้องบ้าอย่างกูนะถ้ามึงเรียนกับกู หลวงพ่อปานก็เลยบอกว่าบ้าก็บ้าครับผมยอมบ้าถ้าผมไม่อยากบ้าผมก็ไม่มาหาหลวงพ่อนี่ผมได้ยินข่าวหลวงพ่อแล้วผมอยากบ้าอย่างหลวงพ่อขอรับ ตอนนี้ท่านบอกว่าเพิ่งจะได้ยินเสียงหัวเราะลั่นๆเลยหัวเราะเสียงดังบอกว่า เออกูหาคนอยากจะบ้ามานานแล้ว หาไม่ได้นี่กูบ้าคนเดียวมานานต่อไปนี้กูจะมีเพื่อนบ้าละโว้ย หลวงพ่อปานบอกว่าหลังจากนั้นท่านก็เลยสั่งว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะกลางคืนเวลาประมาณสัก2 ทุ่มนะเองนุ่งสบงทรงจีวรข้าสังฆาต ให้ดีเข้าไปหาข้าในกุฏิเวลากลางวันนี้มันจะเรียนกันยังไงว่ากรรมฐานเขาเรียนกันกลางคืนมันเงียบสงัด หลวงพ่อปานก็บอกว่าใจชื้นพอตอนกลางคืนหลวงพ่อปานเข้าไปหาท่านปรากฏว่ารูปร่างท่านผิดไปมากผิวดำผอมเกร็งแบบนั้นไม่มีท่านนุ่งสบงทรงจีวรผ้าสังฆาตเหลืองอร่ามผิวกายสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์หน้าตาอิ่มเอิบรัศมีกายผ่องใสสวยบอกไม่ถูก หลวงพ่อปานกราบ3 ครั้งแล้วก็นั่งมองท่านก็นั่งมองยิ้มยิ้มแล้วท่านก็ถามว่าแปลกใจหรือคุณ หลวงพ่อปานก็ยกมือนมัสการบอกว่าแปลกใจขอรับว่าหลวงพ่อรูปร่างไม่เหมือนตอนกลางวัน ท่านก็บอกว่ารูปร่างนะคุณมันเป็นอนัตตานี่คือว่าเป็นอนิจจังมันหาความเที่ยงไม่ได้มันจะดำเราก็ห้ามมันไม่ให้ดำไม่ได้มันจะขาวเราก็ห้ามไม่ให้มันขาวไม่ได้มันจะผอมเราก็ห้ามไม่ได้มันจะอ้วนเราก็ห้ามไม่ได้มันไม่มีอะไรจะห้ามได้เลยนี่คุณพระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง หลวงพ่อปานบอกว่าตอนนี้จะเริ่มสอนกรรมฐานอธิบายไพเราะจับใจฟังง่ายจริงๆพูดได้ซึ้งใจทุกอย่างเวลาท่านพูดคล้ายๆว่าจะบรรลุอรหัตผลไปพร้อมๆท่านสอนได้ดีมากพอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกให้ไปพักที่กุฏิอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับกุฏิของท่านแล้วเวลาทำกรรมฐานกลางคืนหลวงพ่อปานวางอารมณ์ผิดท่านจะร้องบอกไปทันที บอก คุณปานเอ้ยคุณปานนั่นคุณวางอารมณ์ผิดแล้วนี่หว่าตั้งอารมณ์เสียใหม่มันถึงจะใช้ได้ นี่หลวงพ่อปานบอกว่าท่านมีเจโตปริยานแจ่มใสมากท่านเรียนพระกรรมฐานอยู่กับหลวงพ่อเนียม3 เดือนแล้ว จึงกลับก่อนหลวงพ่อปานจะกลับหลวงพ่อเนียมก็บอกว่าถ้าข้าตายนะหลวงพ่อหนงวัดคลองมะดันเขาแทนข้าได้ถ้ามีอะไรสงสัยก็ไปถามหลวงพ่อหนงวัดคลองมะดัน นะ